บางครั้งเนี่ยเราสังเกตตัวเองแล้วพบว่าพฤติกรรมหรืออารมณ์ของเราเปลี่ยนไปจากที่เคยขยันเอาการเอางานกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะครับจากที่เคยสนุกกับชีวิตกลายเป็นคนวอกแวกหงุดหงิดง่ายขาดแรงจูงใจ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณของความท่วมท้นทางอารมณ์และกำลังบอกเราอยู่ก็ได้ว่าเรากำลังเครียดเกินกว่าที่หัวใจและร่างกายจะรับไหวหลายคนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ที่รุนแรงก็อาจจะไม่เข้าใจว่าความรู้สึกกับปัญหาสุขภาพพวกนี้มันเกี่ยวข้องกันจริงๆนะกายกับใจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันจริงๆจะว่าไปมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยก็ได้ลองอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งและสังเกตอาการเหล่านี้ดูว่ามันเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ช่วงนี้เราจะขี้เกียจหรือเปล่าแต่ความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เพราะสไลด์ที่สวยอาจจะไม่ใช่สไลด์ที่ Impact Productive Presentation with เอ ไอ คือคอร์สเรียนสดออนไลน์ที่จะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอของคุณ ด้วยพลังของ เอ ไอ Tools และวิธีคิดที่จะช่วยสร้างสไลด์ที่ได้ทั้งเร็ว และผลลัพธ์ที่ Impact เหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องนำเสนอบ่อยๆนะครับและอยากใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ Mission Academy คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับคุณเคยอยู่ดีๆก็หงุดหงิดง่ายหรือว่ามีอารมณ์อ่อนไหวกับเรื่องเล็กๆทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เราควบคุมชีวิตไม่ค่อยได้เนี่ยเราก็อาจจะอ่อนไหวง่ายวอกแวกหรือว่าเสียสมาธิได้ง่ายขึ้นหรือว่าเครียดง่ายขึ้นหงุดหงิดง่ายขึ้นนะครับมีความรู้สึกแบบเบิร์นเอาท์กับทุกเรื่องไปหมดเลยอะไรเงี้ยหรือว่าแค่เจอปัญหานิดเดียวเองก็แบบน็อตหลุดได้ง่ายๆเลยนะครับในบางครั้งความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตอนที่เราอ่อนไหวเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของภาวะทางอารมณ์แต่เป็นพฤติกรรมบางอย่างก็ได้นะครับเช่นคนที่แบบเคยขยันมีวินัยก็กลายเป็นคนแบบเฉยแฉะไม่ยอมทำงานผัดวันประกันพรุ่งอะไรแบบนี้นะครับจากคนที่แบบทำงานตลอดเวลางานล้นมือก็กลายเป็นคนที่แบบถ่าย short clip ทั้งวันนะฮะไม่หยุดไม่หย่อนอะไรเงี้ยนะครับลองอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งและสังเกตอาการเหล่านี้ดูว่ามันเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ช่วงนี้เราจะขี้เกียจหรือเปล่าแต่ความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นภาวะที่เรียกว่า emotional overload นะครับหรือการที่เราตกอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ท่วมท้นเมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงการสูญเสียหรือสถานการณ์ที่บีบคั้นเรามากๆก็ได้ emotional overload อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของความเครียดเรื้อรังทั่วไปแต่ถ้าปล่อยไว้ให้นานเข้าไม่ได้รับการแก้ไขก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักของอาการใจสลายนะครับที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้จริงๆซึ่งเราจะมองข้ามความเปลี่ยนแปลงของสภาวะทางอารมณ์แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะจากรายงานของ American Psychology Society บอกว่าความเปลี่ยนแปลงของสภาพจิตใจที่เกิดจาก Emotional Overload นี้รุนแรงถึงขั้นทำลายสุขภาพและในบางคนอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับดอกเตอร์ Marie Frances O'Connor นะครับรองศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยอาริโซนาและเป็นคนที่เขียนหนังสือเรื่อง The Grieving Brain นะครับกล่าวว่าความสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สร้างบาดแผลทางใจเมื่อสะสมมาเป็นเวลานานจนกลายเป็น emotional overload เนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าอาการใจสลายนะครับหรือว่า stress induced cardiomyopathy นะครับอาการนี้จะส่งผลให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนความเครียดนะครับเยอะมากลามไป รบกวนการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจและระบบประสาทในสมองรวมถึงฮอร์โมนด้วยนะครับก็จะอยู่ได้เป็นปีเลยทีเดียวนะครับจนส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงการทำงาน แล้วก็ถึงเรื่องอื่นๆมากมายนะครับดอกเตอร์แมรี่ได้หยิบยกสถิติที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบทางสุขภาพจากภาวะ emotional overload และอาการใจสลายของสามีหรือภรรยานะครับที่เพิ่งสูญเสียคู่รักของตัวเองมานะครับโดยสรุปคร่าวๆไว้ดังนี้นะครับบอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังจากที่สามีหรือภรรยาเสียชีวิตลงเนี่ยฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวายมากขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับภายใน หก เดือนแรกของการสูญเสียคนที่เพิ่งเสียสามีหรือภรรยาของตัวเองไปเนี่ยจะเสี่ยงเสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหลังจากหนึ่งปีนะครับคนที่เสียสามีหรือภรรยาไปจะเสี่ยงเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ความสูญเสียที่เป็นต้นเหตุของ emotional overload นั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับแล้วเราจะป้องกันตัวจากการเปลี่ยนแปลงของภาวะทางอารมณ์จนนำไปสู่สุขภาพที่แย่ลงเรื่อยๆได้อย่างไรภาวะ emotional overload นะครับคือภาวะที่เราไม่สามารถจัดการหรือรับมือกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากอารมณ์อันเข้มข้นหรือว่ารุนแรงได้นะครับซึ่งความปั่นป่วนทางอารมณ์นี้สร้างปัญหาให้กับชีวิตประจำวันได้บ่อยๆเหมือนกันเช่นทำให้เราคิดและตัดสินใจโดยใช้เหตุผลน้อยลงนะครับหรือว่าควบคุมอารมณ์ยากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ emotional overload เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับความเครียดทั่วไป แต่ต่างกันเล็กน้อยนะครับตรงที่ภาวะนี้มักเกิดขึ้นจากการมีความรู้สึกที่หลากหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเช่นเจองานหนักก็ทำให้เราเหนื่อยล้าจะแย่อยู่แล้วนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะโชคร้ายสูญเสียคนสำคัญไปทำให้เรารู้สึกกดดันเครียดเหนื่อยล้าแล้วก็ซึมเศร้าในช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้เป็นต้นนะครับแถมความรู้สึกมันยังรุนแรงมากเกินไปจนเราไม่สามารถแก้ปัญหาตามสัญชาตญาณของตัวเองได้โดยเหตุหลักๆที่ทำให้เรารู้สึกเข้มข้นและรุนแรงได้แบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเครียดจากที่ทำงานก็ได้นะครับแรงกดดันที่สูงความรับผิดชอบที่มากเขาบอกว่าหนึ่งในปัจจัยนะครับก็คือความเครียดเรื่องงานเนี่ยเป็นปัจจัยที่พบบ่อยนอกจากนี้ยังมีเรื่องของบาดแผลทางใจหรือว่าประสบการณ์เลวร้ายในอดีตนะครับรวมถึงการทำร้ายหรือว่าความรุนแรง สามารถทำให้ผู้คนมีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะ emotional overload ได้นะครับ หรือปัญหาแบบมรสุมชีวิตช่วงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับปัญหาเรื่องสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราสะสมไปเรื่อยๆจนกลายเป็น emotional overload ได้และแน่นอนปัญหาเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ผู้คนมีสุขภาพใจที่เปราะบางมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ผู้คนนั้นเสี่ยงกับภาวะนี้มากขึ้นด้วย ดอกเตอร์ Nathaniel Jenkins นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ในวิชาสุขภาพและสรีรวิทยามนุษย์นะครับจากมหาวิทยาลัยไอโอวาเนี่ยกล่าวไว้ว่าเมื่อร่างกายเจอกับความวิตกกังวลหรือความเครียดจากบาดแผลทางใจเป็นเวลานานนะครับร่างกายของเรานี้จะไปกระตุ้นการทำงานของแกน เอช พี เอ นะครับ เอช พี เอ เนี่ย Hypothalamic Pituitary Adrenal Axis นะครับ เอช พี เอ ซึ่งกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตนั้นหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับให้ร่างกายนั้นเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับความเครียดนะครับเวลาร่างกายเตรียมพร้อมก็จะมีแบบกระตุ้นพลังงานนะครับเพิ่มน้ำตาล ในเลือดอะไรเงี้ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยความเครียดความวิตกกังวลรวมทั้ง emotional overload นั้นยังกระตุ้นการทำงานของแกนที่เรียกว่า เอส เอ เอ็ม นะครับ Sympathetic Adrenal Medulla Axis นะครับให้หลั่งอะดรีนาลีนออกมานะครับแล้วก็นอร์อะดรีนาลีนด้วยนะฮะทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับจะเข้าสู่โหมด fight or flight นะฮะซึ่งแกนนี้จะตอบสนองต่อความเครียดอย่างรวดเร็วและทันทีแต่ว่าผลเนี่ยจะอยู่ ในระยะสั้นๆนะครับพูดง่ายๆก็คือแกน เอช พี เอ เนี่ยช่วยจัดการความเครียดแบบช้าหน่อยมีความยาวนานหน่อยด้วยฮอร์โมนคอร์ติซอลส่วนแกน เอส เอ เอ็ม เนี่ยจะทำงานเร็วในภาวะฉุกเฉินนะครับโดยการปล่อยอะดรีนาลีนออกมาเพื่อให้ร่างกายนั้นเตรียมพร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างจะสู้จะหนีอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับทั้งสองระบบนี้ร่วมกันเนี่ยทำให้ร่างกายสามารถรับมือกับภาวะ emotional overload ได้นะครับในสภาวะปกติ แต่ถ้าเครียดหนักเรื้อรังเนี่ยนะครับระบบเหล่านี้ก็อาจจะทำงานผิดปกติและส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกันจากการศึกษาของดรเนธานียลนะครับกลุ่มคนที่ประสบภาวะ emotional overload เนี่ยจะมีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย นะฮะฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเนี่ยเวลามันสูงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ในสภาวะสงบได้ว่างั้นเถอะนะครับซึ่งคนที่มีฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงแบบนี้เนี่ยก็มีหลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ คนที่มีบาดแผลทางใจสะสมมาใน วัยเด็กนะครับเช่นอาจจะเคยมีประวัติ ถูกทำร้ายร่างกายนะครับเป็นเหยื่อความรุนแรงทางอารมณ์นะฮะถูกบูลลี่อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับหรือว่ามีการใช้ความรุนแรงหรืออะไรทำนองนี้นะฮะบางคนก็จะมีพวก childhood trauma ต่างๆนานามากมายนะครับอีกอันนึงคือไม่มีโอกาสเข้าถึงโอกาสต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามเนี่ยนะฮะจะมีความเครียดอยู่คนที่อาจจะ มี ภาวะทางเศรษฐกิจไม่ดีมากนักนะครับก็คือมันต้องเครียดเพราะต้อง มีปัญหากับเรื่องเงินเรื่องทองตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ก็ก็เสี่ยงจะมีภาวะนี้นะฮะพอมันเป็นไปนานๆเข้าเนี่ยก็ จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงตามมาได้นะครับดรแมรี่เนี่ยเขาบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิด emotional overload ได้ก็คือนี่แหละการโศกเศร้านะฮะกับการจากไปของคนที่เรารักเวลาเราสูญเสียบุคคลสำคัญ โดยเฉพาะบุคคลสำคัญในครอบครัวเนี่ยนะฮะเรามีแนวโน้มคนที่อยู่นะมีแนวโน้มที่จะมีความดันโลหิตสูงมีค่าการอักเสบมีการติดเชื้อในร่างกายที่สูงขึ้นนะครับการอักเสบนี้เองเนี่ยนะครับ ทำให้เนื้อเยื่อและระบบอวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติ นะครับก็จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาได้จนกระทั่งถ้ามันรุนแรงมากๆเหมือนที่เมื่อกี้ดอกเตอร์เขาพูดสถิติตอนแรกว่า อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้หลายคนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ที่รุนแรงก็อาจจะไม่เข้าใจว่าความรู้สึกกับปัญหาสุขภาพพวกนี้มันเกี่ยวข้องกันจริงๆนะนะฮะกายกับใจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันจริงๆจะว่าไปมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยก็ได้ถ้าจะคิดยังไงก็ได้นะครับเพราะตอนที่เราเจอความโศกเศร้าความเครียดหรือบาดแผลทางใจเนี่ยความรู้สึกมันจะรุนแรงมากฮอร์โมนความเครียดก็จะพุ่งสูงทำให้ร่างกายตอบสนองต่อการเอาตัวรอดด้วยการเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันในเลือด แล้วก็ปรับอะไรต่างๆของร่างกายให้มันพร้อมในช่วงเวลานั้นๆยิ่งเกี่ยวกับคนรักหรือว่าเป็นสิ่งที่เรายึดถือมากๆเนี่ยเราก็สร้างความผูกพันนะฮะเรากับคนรักเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์เนี่ยนะฮะ เราสร้างความผูกพันเนี่ยด้วยกันเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนอันหนึ่งคือออกซิทอกซินซึ่งมันจะหลั่งออกมานะครับ มันจะเป็นเฉพาะกับคนที่เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญด้วยในชีวิต เมื่อเราตระหนักว่า คนหรือจะกระทั่งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยหายไปจากชีวิตเนี่ย นะครับความเครียดความวิตกกังวลและความเจ็บปวดทางใจก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในโหมดเอาตัวรอดตลอดเวลายิ่งผูกพันมากเท่าไหร่ความรุนแรงทางอารมณ์ก็จะมากขึ้นเท่านั้นจนมีโอกาสที่จะเป็นภาวะ emotional overload ได้นะครับเราอาจจะสรุปได้แบบคร่าวๆว่า emotional overload นั้นเกิดจากความเครียดนะครับแล้วก็สร้างความเครียดกับร่างกายในการตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ท่วมท้นในเวลานั้นโดยลามไปถึงสุขภาพร่างกายในระยะยาวด้วยแต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราแค่กำลังเครียดอยู่หรือว่ากำลังเผชิญกับสภาวะ emotional overload กันแน่ความเครียดทั่วไปเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราเจอความกดดันในชีวิตนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะจริงๆแล้วชีวิตมนุษย์ต้องการความเครียดนะครับไม่ถ้าเราไม่เครียดเราจะไม่ทำอะไรเลยนะฮะเพราะต้องการความเครียดบ้างนะฮะเวลาเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะครับเวลาเราเครียดปกติเนี่ยเราก็จะมีอาการแบบกังวลหงุดหงิดคิดมากอะไรแบบนี้นะฮะบางคนก็อาจจะปวดหัวปวดตัวอ่าอันนี้ก็เป็นอาการปกตินะครับแต่ว่าความเครียดแบบนี้เนี่ยถ้าเราจัดการเป็นเนาะมันก็จะหายไปในระยะเวลาสั้นๆนะครับเวลาเราเครียดเรื่องงานคนที่เขาบริหารจัดการความเครียดเป็นเขาอาจจะเครียดอยู่ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าทำสมาธิหรือไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก่อนเนี่ย ก็ความเครียดก็หายไปพอผ่านไปสักพักนึงนะฮะเราออกไปทำกิจกรรมที่ชอบไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยอาการมันก็จะดีขึ้นบางคนแค่ได้นอนพอก็หายเครียดแล้วอะไรเงี้ยก็มีนะฮะแต่ว่า emotional overload เนี่ยนะฮะมันจะหนักกว่านั้นมันจะเป็นภาวะที่เรามีความรู้สึกหรืออารมณ์รุนแรงจนแบบสมองจะรับไม่ไหวเราเรากับว่า ร่างกายกับสมองเราเนี่ยมันประมวลผลไม่ทันนะฮะจัดการไม่ได้ พอเป็น emotional overload เนี่ยบางครั้งเรื่องเล็กๆเนี่ยนะฮะที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะเรื่องเล็กจิ๋วเลยเนี่ยนะฮะกระตุ้นให้เราหงุดหงิดโมโหหรือว่าเครียดจนเกินเหตุแล้วก็ทำให้รู้สึกหมดไฟหมดแรงหมดไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนะครับ หมายความว่า emotional overload จะส่งผลกระทบทางอารมณ์ที่รุนแรงและนานกว่าความเครียดทั่วไป ที่สำคัญคือมันกระทบกับการใช้ชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ประสิทธิภาพจะลดลงนะครับนะฮะไม่มีสมาธิอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะครับคนที่มีสภาวะ emotional overload เนี่ยจะ มีแนวโน้มจะเก็บตัวนะครับไม่อยากพบใครขี้เกียจเจอคนนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่มีพลังงานจะเจอแล้วร้องไห้ง่ายขึ้นนะครับนอนหลับยากทั้งสถานการณ์และปัญหาชีวิตหลายเรื่องเช่นปัญหาทางการเงินแรงกดดันจากงานบางทีอาจจะเป็นเรื่องลูกก็ได้นะเรื่องครอบครัวเนี่ยล้วนแล้วจะเป็นความเครียดที่เราต้องเจอนะครับยิ่งเรามีโซเชียลมีเดียทำให้ความรู้สึกต่างๆนั้นชัดเจนและรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะในโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีมันก็เกินจริงนะนะฮะเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห เรื่องเรานี้มันทำไมชีวิตมันแย่ขนาดนี้ เมื่อแรงกดดันพวกนี้มากเกินไปและนานเกินไปเนี่ยก็เปิดทางให้เกิดภาวะ emotional overload ขึ้น ซึ่งภาวะนี้เป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เครียดแต่ก็สามารถทำให้เราคิดและทำอย่างมีเหตุผลได้ยาก แล้วก็อาจจะทำให้เราไม่ค่อยมีเหตุผลในการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ ก่อนภาวะ emotional overload จะทำลายสุขภาพเราอย่างรุนแรงจนแก้ไขไม่ทันเนี่ยเรามาสำรวจร่างกายจิตใจและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกันนะครับสัญญาณทางร่างกายทั่วไปที่เกิดจากความเครียดมีอะไรบ้างนะฮะเวลาเราเครียดเนี่ยนะครับร่างกายเรามันจะบอกนะเพียงแต่ว่าเราต้องสังเกต สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากช่วงเนี้ยที่ กลับมาดูแลร่างกายและจิตใจเยอะๆเนี่ยคือร่างกายจะจะบอกเราตลอดเวลาครับเพียงแต่ว่าเราตีความสัญญาณออกได้ไหมเท่านั้นเองมันจะบอกเราตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นที่ผิดปกตินะครับอันดับแรกนะฮะความเครียดแบบทั่วๆไปเนี่ยจะทำให้เราปวดหัวเพราะมันไปทำให้กล้ามเนื้อรอบหัวและรอบคอหดอีกอันหนึ่งนะฮะทำให้กล้ามเนื้อตึงเพราะว่า เวลา กล้ามเนื้อของเราอ่ะมันเตรียมจะตอบสนองแบบ fight or flight นะฮะมีอะดรีนาลีนหลั่งออกมาเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณคอไหล่ขากรรไกรอะไรพวกนี้มันจะตึงนะฮะมันจะตึงขึ้นเองอ่ะมันจะแบบ ที่เขาใช้คำว่า tense อะ เวลาใครไปทำพวกแบบไอกิจกรรมแบบใครเคยไปทำพวก ซาวบาร์อะไรพวกเนี้ยเขาจะบอกว่าให้คลาย บริเวณไหล่ตรงนี้ออกคำว่าคลายบริเวณไหล่ก็คือเหมือนกับ หายใจแล้วปล่อย ปล่อยมันลงไปอ่ะเพราะว่าเราอ่ะชอบดึงไหล่ขึ้นมาอย่างนี้นะสังเกตดูนะเวลาเราทำงานเราจะดึงไหล่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะฮะ ก็นี่แหละมันก็ทำให้กล้ามเนื้อตึงได้นะครับ อันอีกอันนึงคือความเหนื่อยล้าความเหนื่อยล้านี่คือเหนื่อยแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยคือ ถ้าเรานอนพอแล้วกินอาหารแล้วนู่นนี่แล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเหนื่อยแล้วฮะคือร่างกายเราเนี่ย เวลามันเหนื่อยเนี่ยมันแปลว่ามันมีอะไรสักอย่างผิดปกติอยู่เหนื่อยล้านะเหนื่อยล้าไม่ไม่ไม่ใช่เหนื่อยแบบไปวิ่งมาอย่างนั้นนะเหนื่อยล้ามันจะเป็นแบบมันจะเป็นความหนืดหนืดก็อาจจะเป็นไปได้ว่าร่างกายอยู่ในสภาวะตื่นตัวสูงเกินไปบางคนเนี่ยคอร์ติซอลหลั่งเยอะเกินไปเวลานอนจะหลับไม่สนิท นะฮะหลับไม่สนิทก็ตื่นมาก็เหนื่อยล้าได้แน่นอนอยู่แล้วปัญหาระบบย่อยอาหารอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับลำไส้และท้องอะเวลาสมองเรามันเครียดอะมันส่งผลกับลำไส้แล้วมันก็รวนกระบวนการตรงนั้นได้หมดเลยนะฮะอีกอันหนึ่งนี้ชัดเจนเลยอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นนะครับเวลาเราเครียดร่างกายจะปล่อยอะดรีนาลีนซึ่งเร่งอัตราการเต้นของหัวใจถ้าใครใส่นาฬิกาหรือสายรัดข้อมือวูฟอะไรพวกเนี้ย แล้วคุณดู ดู resting heart rate ก็ได้นะครับ resting heart rate ถ้าสูงแปลว่าสูงกว่าปกติสมมุติปกติ resting heart rate อยู่ที่ห้าสิบถ้าช่วงนี้มันแบบหกสิบเนี่ยเฮ้ยแปลว่ามันมีอะไรผิดปกติละนะเพราะว่าร่างกายเรามันพยายามจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันต้องทำงานหนักขึ้นหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ยก็เอ่อ ลองสังเกตพวกนี้ดู นะครับผมพบว่า ค่าพวก เอช อาร์ วี อาร์ เอช อาร์ อะไรพวกนี้นะ มันค่อนข้างแม่นนะหมายถึงว่าเวลาที่เราแบบมีปัญหาอะไรอยู่อะ ค่าพวกนี้มันจะไม่ดีหรือถ้าเกิดว่าคุณมอนิเตอร์การนอนคุณจะพบว่าค่าการนอนก็จะไม่ดีทั้งนั้นที่ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนไปเลยคือสมมติว่าเข้านอนเวลาเดิมนะฮะ อะไรเงี้ย เราก็พบว่าค่าการนอนทีมันไม่ดีเพราะว่าคอร์ติซอลมันไปกวน อะไรเงี้ยคือมันมีหลายสาเหตุนะแต่ว่ามันก็จะทำให้ทุกอย่างมันไม่รวนหมดเพราะฉะนั้นเวลาเจอแบบนี้เนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นะต้องหาสาเหตุนะฮะอย่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดามันไม่ธรรมดานะฮะคือมัน มันต้องหาสาเหตุแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าใจว่าของพวกนี้เนี่ยพฤติกรรมด้วยส่วนหนึ่งปรับ mindset ด้วยนะฮะนี่สัญญาณทางอารมณ์ทั่วไปที่เกิดจากความเครียดมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งฮะแน่นอนฮะหงุดหงิดง่ายเวลาเวลามนุษย์เครียดมันจะหงุดหงิดง่ายอยู่แล้วนะฮะเวลาเราเครียดเนี่ยความอดทนเราจะลดลงนะฮะสิ่งกระตุ้นเล็กน้อยนะฮะซึ่งดูเหมือนปกติก็ไม่เห็นน่าจะมีอะไรสมมตินะ สมมติแบบว่าจัดโต๊ะไม่เรียบร้อยหรืออะไร คือไม่ได้โต๊ะเราด้วยนะโต๊ะเขาอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วหงุดหงิดนะหงุดหงิด ไปวีนใส่เขาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นลูกน้องเรา ทั้งนั้นที่ปกติเราก็ไม่เคยสนใจโต๊ะทำงานเขาอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติอารมณ์แปรปรวนก็เหมือนกันนะครับเวลาเราเครียดเนี่ยเราจะสวิงอะ mood swing อะนะฮะ มันก็มาจากฮอร์โมนนั่นแหละจริงๆแล้วนะครับบางทีเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวกระสับกระส่ายอารมณ์แปรปรวนไม่ใช่แบบดีๆร้ายๆอย่างเดียวนะมันจะมีแบบ กระสับกระส่ายช่วงหนึ่งเศร้าช่วงหนึ่งโกรธแบบนี้ก็มีนะครับอันที่สามคืออันนี้ผมว่า keyword เลยก็คือ รู้สึกแบบปั่นป่วนท่วมท้นนะ overwhelm อะนะฮะไม่รู้จัดการไงดีคือมันดูเยอะแยะไปหมดคือมีความสับสนแบบสุดๆฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีอันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากแล้วก็สุดท้ายก็คือภาวะ ซึมเศร้านะครับเพราะว่าซึมเศร้าภายใต้ความเครียดเนี่ยเกิดจากการกดทางอารมณ์ของเคมีทางประสาทที่ยาวนานปล่อยให้แบบคอร์ติซอลเนี่ยมัน มันออกมาเยอะเกินไปเรื้อรังนะฮะไปมันก็ไปกระทบพวกเซโรโทนินโดพามีนชีวิตมันก็จะเศร้าอ่ะนะฮะมันก็มีโอกาสซึมเศร้าได้นะครับพฤติกรรมก็อาจจะเปลี่ยนอันแรกคือพฤติกรรมการกินนะฮะคือหลายท่านอาจจะพอทราบแล้วว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยมัน dictate การกินเยอะมากความอยากกินอาหารมันมีงานวิจัยที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องการนอนว่าถ้าเกิดว่าคุณนอนน้อยเนี่ยนะครับฮอร์โมนความหิวของคุณเนี่ย นะครับฮอร์โมนความหิวมันชื่อเกรลินนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเพิ่ม นะฮะแล้วฮอร์โมนความอิ่มจะลดคือมันสองเด้งเลยนะไม่ใช่ขาเดียวฮอร์โมนความอิ่มคือถ้าชื่อจำไม่ผิดชื่อเลปตินเนี่ยมันจะลด พอตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งลดนะฮะ หิวเพิ่มอิ่มลดก็เรียบร้อยเลยนะฮะก็กินเต็มที่เลยมันมีงานวิจัยมาเช่นเดียวกันว่ามันไม่ได้กินแบบทั่วๆไปนะคุณจะอยากกินอาหารที่ไม่ดีอะอาหารที่มันแบบแป้งๆหวานๆอะความเครียดในส่งผลต่อไฮโปทาลามัสแล้วก็ส่งผลต่ออย่างที่ผมบอกเนี่ยฮอร์โมน หิวด้วยนะครับบางทีเนี่ยนะฮะ ถ้าอีกแบบหนึ่งก็จะมีเหมือนกันก็คือกินน้อยไปเลยก็มีเนี่ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวเรื่องนอนนะหมายถึงว่าเวลาเครียดพฤติกรรมการนอนเปลี่ยนนี่แน่นอนฮะอย่างที่บอกคอร์ติซอลเนี่ยมันไปรบกวนการนอนมากนะครับถ้าเกิดว่าคอร์ติซอลมันมาผิดเวลารบกวนการนอนมากเราก็จะหลับยากนะฮะตื่นมาแล้วก็บางคนหลับหลับง่ายหลับง่ายนอนสามทุ่มสี่ทุ่มหลับเลยแต่ตื่นมานึกว่าเช้าแล้วนะฮะตีหนึ่งสี่สิบห้าโอ้โหแล้วนอนไม่หลับด้วยนะ เวลาตื่นมาแล้วนอนไม่หลับเนี่ยหงุดหงิดกว่านอนไม่หลับตอนแรกอีกนะฮะใครเคยเจอประสบการณ์จะพอรู้นะหงุดหงิดมากนะฮะพอเริ่มหงุดหงิดคุณก็ยิ่งนอนไม่หลับนะฮะคือไปกันใหญ่เลยคราวนี้ เอ่อมีคำแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือว่าถ้าตื่นมาแล้วอะสมมุติว่าตื่นมากลางดึกเนี่ยแล้วนอนแล้วมันไม่หลับอะสักยี่สิบนาทีไม่ต้องดูนาฬิกานะกะเอาอะถ้ามันสักมันสักพักแล้วอะไม่ต้องนอนต่อละลุกนะฮะลุกไปทำอะไรที่แบบที่คุณทำแล้วคุณเบื่อนะครับอย่าเปิดไฟสว่างนะเปิดไฟแบบสลัวสลัวหน่อยนะฮะ ไปอ่านหนังสือนะอย่าอ่านหนังสือที่มันมันมากนะหนังสือแบบ หนังสือ non fiction น่ะมันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะฮะคุณอ่านมันคุณยังง่วงนะฮะต้องไปนอนต่อรอให้ง่วงแล้วค่อยกลับไปนอนนะฮะ บางคนก็ไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะฮะแต่อย่าเปิดทีวีนะอันนั้นยาวเลยนะฮะอันที่สามก็คือพฤติกรรมการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเปลี่ยนไปนะฮะ คือเวลาคนมันมีเรื่องอะไรในใจหนักๆเนี่ยนะฮะมันจะพูดไม่ค่อยออกหนึ่งคือขี้เกียจเล่าด้วยนะฮะสองคือมันแบบมันพูดไม่ออกอ่ะมันมันจุกอยู่ที่คอนะครับพอขี้เกียจเล่าไม่อยากคุย ต่อมาก็คือเราก็ไม่อยากเจอใครเพราะว่าเราจะไปเจอจะไปนั่งจ่องอยู่มันก็คงจะแปลกเราจะเริ่มไม่ตอบแชท นะครับโดยเฉพาะกับกลุ่มที่เราไม่ถ้าเขาไม่ได้คุยแบบเดียวๆอย่างเงี้ยนะฮะ เลี่ยงไปไม่เจอผู้คนไม่เจอเพื่อนฝูงไม่เจอครอบครัวอันที่สี่ก็คือพึ่งพาอะไรบางอย่างมากขึ้น ของที่ทำให้ชาเนาะ เวลาคนแบบ เรื่องมันมารุมมาตุ้มมากเนี่ยนะฮะ มันจะอยากจะให้ ตัวเองชาชาซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะใช้แอลกอฮอล์บ้าง ยาเสพติดบ้างหรือของกินก็ก็ก็ใช่นะเพื่อให้มันเหมือนแบบให้มันผ่านไปให้เวลามันผ่านไปนอกจากนี้สัญญาณทางสมองและประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทและความคิดก็เป็นสัญญาณบอกว่าร่างกายเนี่ยอาจจะเจอกับความเครียดได้ดีไม่แพ้กันเช่นจดจ่อกับอะไรบางอย่างยากขึ้นเวลาเรา overwhelm มากเนี่ยนะฮะสมองเราจะ โฟกัสไม่ได้ มันจะแบบไม่สามารถ จดจ่อกับอะไรนานๆได้กรองสิ่งรบกวนไม่ได้ด้วยคือเหมือนกับมันทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาหมดนะครับอันที่สองคือมีปัญหาความจำเพราะว่า เอ่อเวลาความเครียดมันไปรบกวนฮิปโปแคมปัสเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อการเข้ารหัสและการเรียกคืนความจำที่ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับอันที่สามคือความคิดมันจะฟุ้งซ่านพลุ้งพล่านแบบมันมีความคิดเต็มไปหมดวิ่งไปวิ่งมานะครับไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีไม่รู้ปัญหาคืออะไรนะครับตอบสนองช้าลงนะครับตัดสินใจได้แย่ลงการเมินเฉยต่อความเครียดหรืออารมณ์เชิงลบนั้นไม่ได้ทำให้มันหายไปเนาะสุดท้ายเนี่ยนะครับความรู้สึกเหล่านี้ก็จะโผล่ขึ้นมาในที่สุด แต่ถ้าปล่อยไว้นานเกินไปเนี่ยเราก็จะเจอกับไอ้ภาวะ emotional overload ที่หนักขึ้นได้ยิ่งไปกว่านั้นผู้เชี่ยวชาญต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเราสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้โดยไม่ทำร้ายสุขภาพ และเรียนรู้วิธีการปลดปล่อยความทุกข์และความเสียใจไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะ emotional overload ได้เหมือนกันนะฮะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะนำวิธี รับมือความเครียดและภาวะ emotional overload จาก Mental Health America นะครับที่จะช่วยทุกคนจัดการกับอารมณ์ตั้งแต่ตอนมันเกิดได้เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยจมอยู่กับความรู้สึกหนักเกินไปนานเกินไปนะครับอันแรกคือจัดการความเครียดด้วยการสังเกตตัวเองไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดว่าความเครียดเป็นต้นเหตุหรือไม่ก็ตามเนี่ยคุณควรต้องสังเกตมันอย่างใกล้ชิดเพราะความเครียดจะทำให้เรานั้นควบคุมอารมณ์ได้ยากขึ้นลองใช้วิธีลดความเครียดเล็กๆในชีวิตประจำวันนะครับสามวิธีแล้วกันนะฮะอันที่หนึ่งคือการเดินนะครับเดินโดยไม่ต้องฟังอะไรนะคือเดินเฉยๆนะฮะโดยเฉพาะถ้าออกไปเดินข้างนอกนะฮะโดนแดด ถอดรองเท้าเดินบนหญ้าได้เนี่ยจะดีมากอันนี้ดีมากนะฮะมีงานวิจัยมากมายแล้วส่วนตัวผมเองก็ชอบใช้วิธีนี้มันจะช่วยในการตกผลึก ชีวิตได้เยอะดีนะครับอันที่สองครับคือ meditation นะนั่งสมาธิอันนี้ดีมากอยู่แล้วนะครับอันนี้ทุกคนทราบดีมีงานวิจัยเช่นเดียวกันนะครับเขาเอาเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ มา จับสมองคนนั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะฮะมันช่วยมันมันเพิ่ม ฮอร์โมนความสุขได้มากขึ้น จริงๆหลายคนจะมีวิธีอื่นนะบางคนจะไปเล่นกับแมวอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ช่วย ให้เราสังเกตการเกิดขึ้นและดับไปของอารมณ์ได้อันที่สองคือ ตั้งชื่อความรู้สึกของคุณนะครับเราคือบางทีเราเครียดแต่เราไม่รู้ว่าเราจะอธิบายความเครียดนี้ว่าอะไรดีนะฮะและถ้าเรายิ่งอธิบายได้ชัดเจนเท่าไหร่เราจะยิ่งจัดการได้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับลองใช้ views of emotion นะฮะระบุอารมณ์ลบๆของคุณในตอนนั้นให้ได้รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่แล้วต้องถามตัวเองว่าเพราะอะไรเพื่อหาต้นตอบางทีอาจจะเครียดบางทีอาจจะกลัว ต่างๆนานานะครับอันที่สามคือเขียนระบายความคิดโอ้อันนี้ดีมากนะฮะคือการเขียนเป็นเครื่องมือที่ดีมากเพราะว่าเรา เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะต้อง structure ความคิดมันบังคับบังคับให้เราจัดเรียงความคิดออกมา โดยเฉพาะเวลาที่ปัญหามันดูใหญ่และยุ่งเหยิงจนเกินไปอันนี้ไม่ได้ใช้กับความเครียดได้อย่างเดียวนะใช้กับเรื่องอื่นก็ได้นะครับ เขียนเลยเขียนลงมานะฮะแล้วคุณจะพบว่าปัญหาเนี่ยมันจัดการได้ดีขึ้น อันที่สี่คือกลับมาอยู่ปัจจุบัน มนุษย์เราอะมีความทุกข์เพราะเราชอบทำสองอย่างนะคือการไปร่ำไรกับอดีตไม่ไม่จบสักทีหรือการไปกังวลกับอนาคตที่ไม่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะไม่เกิดด้วยเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้เมื่อนั้นเนี่ยความทุกข์มันถูกตัดออกไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับไปใหม่แต่ว่ามันถูกตัดแต่พอทำไปได้เรื่อยๆเราจะพบว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่มีอะไรสำคัญเท่าเวลานี้นะนะฮะถ้าเราอยู่กับเวลานี้ได้เนี่ยมันก็จะ โอเคอะนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับง่ายที่สุดคือใช้ลมหายใจเนาะ เวลาเรารู้สึกโกรธรู้สึกอะไรก็ตามรู้สึก ความรู้สึกต่างๆมันท่วมท้นเนี่ยลองดึงความสนใจทั้งหมดกลับมาอยู่ที่ลมหายใจบางคนบอกว่าลมหายใจเฉยๆยังไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะฮะก็แนะนำเทคนิคเรียกว่า box breathing ง่ายมากๆหายใจเข้าทางจมูกนับสี่วินะกั้นหายใจไว้สี่วิแล้วก็หายใจออกสี่วิ แล้วกลั้นอีกสี่วิ ทำแบบนี้สักห้ารอบนะฮะคุณจะ กลับเข้ามาอยู่ในสภาวะปัจจุบันได้มากขึ้นซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกนะเพราะว่าใจเรามันก็เป็นอย่างนี้ แต่มันช่วยให้เราเนี่ยสงบลงได้ ระยะหนึ่งให้ความสำคัญการดูแลตัวเองบางทีเนี่ย เรามีเรื่องหนักก็จริงแต่สิ่งที่ทำให้มันหนักขึ้นนะฮะคือเราอะปล่อยปละละเลยความรู้สึกของตัวเองเริ่มตั้งแต่เรื่องเบสิกก่อนคือการนอน การกินอาหารที่ดีนะครับการออกกำลังกาย หลายคนเนี่ยที่บอกว่าเครียดมากเนี่ยนะฮะมีความเศร้ามากเนี่ยบางทีไปวิ่งสิบห้าโลนะฮะสิบห้าโลมันเหนื่อย ก็จะสบายใจขึ้นมันไม่ได้หายไปไหนหรอกปัญหาแต่ว่ามันสบายใจขึ้นนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆทั้งหมดนี้แล้วไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นสิ่งที่ จัดการได้นะ emotional overload เนี่ยนะครับจัดการได้แล้วก็ป้องกันได้แล้วก็ ถ้าคุณมีวิธีการนะคุณจะกลับมาควบคุมชีวิตและหัวใจของตัวเองได้อย่างรวดเร็วบางครั้งเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราสังเกตตัวเองแล้วพบว่าพฤติกรรมหรืออารมณ์ของเราเปลี่ยนไปจากที่เคยขยันเอาการเอางานกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะครับ จากที่เคยสนุกกับชีวิตกลายเป็นคนวอกแวกหงุดหงิดง่ายขาดแรงจูงใจสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณของความท่วมท้นทางอารมณ์ และกำลังบอกเราอยู่ก็ได้ว่าเรากำลังเครียดเกินกว่าที่หัวใจและร่างกายจะรับไหว สิ่งสำคัญคืออย่ามองข้ามความรู้สึกเหล่านี้ให้เวลาและพื้นที่กับตัวเองในการสังเกตและเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และอย่าลืมว่าการขอความช่วยเหลือก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองนะครับเป็นการรู้จักให้โอกาสหัวใจได้ฟื้นฟูนั่นเองครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ศรีจันทร์ Super C Brightening Intense Serum นะครับเป็นเซรั่มเนื้อแอมพูเข้มข้นเบาสบายผิวไม่เหนียวเนอะหนะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าที่หมองคล้ำเสียจากจุดด่างดำอันเกิดจากแสงแดดให้กลับมาขาวกระจ่างใสอีกครั้งหนึ่งด้วยคุณค่าจากอนุพันธ์ของวิตามินซีนะครับที่มีประสิทธิภาพในการเผยผิวกระจ่างใสลดเลือนรอยดำจากสิวและปรับผิวให้สม่ำเสมอนะครับตัวสารสกัดเนี่ยทำมาจาก sea buckthorn นะครับซึ่งเป็นผลไม้ superfruit ที่อุดมไปด้วยคุณค่าในการบำรุงผิวทำให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งและสุขภาพดีมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึงสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับ